ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมกองแถบคุยเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมแข่งรถ F วัน นะครับที่สมจริงที่สุดใน Roblox ณตอนนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ในขณะที่ผมพูดเปิดคลิปไปตอนนี้มันก็ได้เข้ามาในหน้าเกมแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
Now you see me, now you don't.
ก็หลังจากดู intro ไปแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าสู่เกมกันเลยนะครับอ่าผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า map นี้นะครับผมยังไม่เคยเล่นนะครับ แต่ได้เห็นตัวอย่างของคนอื่นเขาเล่นแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเป็นเกมแข่งรถที่ค่อนข้างสมจริงที่สุดใน Roblox นะตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าแล้วเป็นเกมแข่งรถ Formula One ด้วยนะครับ ถ้าผมเรียกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปในหมวดแรกเลยนะครับ ไม่รู้หมวดอะไรนะเนี่ยครับเขาจะมี สาม ปีให้เราเลือกนะครับ เป็น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ณ ตอนนี้ผมขอเลือก สองพันยี่สิบสอง ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเราเข้ามาอ๋อมี power มีอะไรให้เราดูด้วยนะครับ อ่า แล้วก็โอ้โหแพงมากเลยนะครับเนี่ยโอ้อันนี้สวยมากเลยนะครับ ผมชอบรถคันนี้นะครับ แต่ขอดูรถความอื่นก่อนนะครับ เออโหมันก็จะแพงไปเรื่อยๆนะครับ แพงขึ้นไป แพงขึ้นไปนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวขอเลือกรถที่ซื้อได้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนฮะ เดี๋ยวก่อน มีอยู่ล้านหนึ่งนะครับ มีอยู่ล้านหนึ่งเดี๋ยวต้องไปท้ายๆเลยนะครับล้านหนึ่ง อ่า เราซื้อได้ โอ้โห โอ้โห แล้วดูค่าของรถครับ แล้วดูตรงนี้สี่ล้านหกไอ้ตรงนี้เก้าแสนนะครับ ลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเลือกคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองซื้อเลยดีกว่านะครับ เขาบอก are you sure โอเคครับ ชัวร์แล้วครับ โอเค เงินเหลือนิดเดียวแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องไป อ๋อ คือมันมีให้เราอัปเกรดอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้อ่ามีอยู่แสนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองอัปเกรด power ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้มีอยู่ห้าหมื่นเอ้ยมีอยู่สี่หมื่นเก้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราอัพหมดแล้วเนาะ โอเค เราเล่นยังไงครับเนี่ย อ๋อ เหมือนน่าจะเป็นที่แต่งรถเฉยๆนะครับ เอาเราอาจจะยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นกันก่อนนะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่เล่นนะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงมาเลือกด่านกันเลยดีกว่าครับซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่ากราฟิกตรงนี้คือผมปรับสุดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวปรับเสียงให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ยินเสียง Formula ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวลองหาด่านหน่อยนะก็ด่าน เอาด่านที่มันสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะจะเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่า อ่า เอาด่าน ยู เอส เอ ก็ได้นะครับ มันดูไม่มีทางคดเคี้ยวอะไรมากนะครับโอเคอ๋อเหมือนเราพาเราย้ายเซิร์ฟมาเลยนะครับ มาอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห เสียง Formula One นี่คือแบบ คือแบบดังมากเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับเกมนี้ อ่า แล้วเราต้องเอารถยังไงครับเนี่ย โอเค อ๋อคือเราเขาแต่งตัวให้เราเลยนะครับ ผมใช้เป็นหัวหัวน้องหมานะครับหัวน้องแต่ว่าตอนนี้อ่าหัวหมาหายไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเรา อ๋อ เราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูความสวยงามของเกมเนี่ยครับ เนี่ย คือแบบโอ้โห เป็นเกมที่เป็น Formula One ที่สมจริงมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องมาหาวิธีการเอารถของผมก่อนดีกว่านะ ว่ามันเอารถยังไงบ้างครับอ๋อนี่ กดตรงนี้ อ๋อ คือเลือกรถได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยแต่ละคันมันน่าจะแพงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลือกรถที่เราซื้อมาก่อนนะครับ ซึ่งรถที่เราซื้อมาตอนนี้เนี่ย อยู่ไหนไปแล้วล่ะครับเนี่ย รถที่ผมซื้อมาหายไปแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยเจอแล้วครับ โอเคนะครับ รถคันนี้เดี๋ยวเรามาดู power ก่อนดีกว่านะครับ power ตอนนี้มี สี่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็อ่าไท traction เหรอครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้ก็อะไรสักอย่างนะครับ ศูนย์จุดสอง เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาออกมาเลยดีกว่านะครับ โอ้ ของผมเป็นสีม่วงลายอ่าลายเสือนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ลายหมาก็ลายเสือครับ เนี่ยครับ ดูนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับปิดเสียงเกม เดี๋ยวให้ดูแค่เสียงรถก่อนนะครับ แล้วก็ปิดเสียงเกมเนาะ เพราะว่าเสียงเกมค่อนข้างดังมากนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เสียงรถนะครับ มันก็จะลั่นๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่มันคือเกม Formula One ที่สมจริงที่สุดใน Roblox เลยนะครับ ณ ตอนนี้นะ เพราะว่าในอนาคตผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะมีเกมอะไรสมจริงกว่านี้นะครับ ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างสมจริงที่สุดแล้วนะครับ ในโหมด เอฟ วัน นะครับ ซึ่งไม่ใช่อะไรอื่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอกค่าของรถนะครับ ซึ่งเหมือนมันจะ โอ้ มันเพิ่มด้วยนะครับ ผมก็นึกว่าจะไม่เพิ่มเนาะ โห แล้วดูนะครับ ล้อคือไม่มี ไม่มีดอกไม่มีอะไรเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยชนอ้าวโหชนแล้วล้อหลุดครับท่านผู้ชม อุ้ยดูครับ ดู โอ้โห อันนี้ อันนี้คือสมจริงสุดๆเลยนะครับ เนี่ย มี repair ไอ้ไม่ใช่ repair เขาเรียกว่าการซ่อมนะครับ ซ่อมรถเนาะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับ control มีตัว G อ๋อ มันมีหลายโหมดครับท่านผู้ชม อืม อย่างนี้นี่เอง ซึ่งผมขอเอาโหมดดั้งเดิมก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันเล่นไง
คือ Formula One เนี่ยค่อนข้างพังง่ายครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับคือชนไม่กี่ทีนี่คือตู้มนะครับไม่ใช่แค่ล้อหลุดเมื่อกี้นะครับถ้าสมมติชนแรงๆเนี่ยคือตู้มเลยนะครับตู้มคืออะไรคือพังนะครับแล้วก็ต้องบังคับให้ดีๆนะครับซึ่งบังคับยากมากเลยครับตอนนี้ ถ้าสมมติใครมีความรู้เกี่ยวกับ Formula One เนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับว่ามันต้องบังคับยังไงหรือเกี่ยวกับเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเกมเฉยๆเนาะ
อืม โอ้ แล้วก็ค่อนข้างสั่นเลยนะครับ รถไม่รู้เป็นเพราะโหมดหรือเป็นเพราะอะไรนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบรถสั่นๆเลยนะครับ เพราะว่ารถสั่นๆมัน มันเล่นยากครับ วิ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ รถเขาสวยมากเลยนะครับ ล้อค่อนข้างเล็กแต่คือรถเราเป็นรถที่เพิ่งซื้อนะครับ ก็เขาไม่มีค่าเงินบอกให้เรานะครับ อ่า มีแค่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเงินมันอัพยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมวนจบสนามหรือยัง ตอนนี้ผมยังไม่เห็นจุดผมของผมเลยนะครับ ว่าวนจบหรือยังนะ ตอนนี้เล่นยากมากเลยครับนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะเหมือนเมื่อกี้นะครับ เอาไอติมวอลมา อ๋อ นี่มีการ อ๋อ เราสามารถกระโดดได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันผมติดอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย